ยิ่งทำมากเท่าไหร่เศรษฐกิจกของไทยก็จะตก,ตกต่ำลงเท่านั้นนะ,ะเพราะนักลงทุนและชาวต่างชาติจะไม่กล้าเข้ามาลงทุนเพราะมีทักษิณทําให้นักลงทุนทั้งนอกประเทศและในประเทศขาดความเชื่อมั่นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับทักษิณชินวัตรก็มีการเคลื่อนไหวให้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็สงกรานก็จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับการโพสต์ข้อความที่ดําโดยอุ้งอิงฮะที่บอกว่าเล่นน้ำนายกดัมเบล ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองมั่นใจครับว่านายกเศรษฐาเนี่ยนำพาประเทศได้เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นนักบริหารและมีประสบการณ์มาก การบริหารมันอยู่ในกรุงเทพการมีเครือข่ายในการที่จะส่งเสริมช่วยเหลือสลับสนุนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็จําเป็นเหมือนกันของผมนี่ก็เป็นคน้านอกมาเป็นนายกวันนั้นก็ไม่มีเครือข่ายในกรุงเทพอันนี้ก็จุดอ่อนมันก็มันมีจุดอ่อนจุดแข็งเป็นการวางตัวที่เหมาะของพรรคเพื่อไทยนายกเศถษฐาเหมาะที่จะลงไปในช่วงทานซิชั่นหรือช่วงเปลี่ยนผ่านาระหว่างาการเมืองที่มันมันมีหลายพรรคอย่างนี้นายกเสถษฐาน,น่าจะทำ ได้ดีเพราะความมีประสบการณ์นะครผมมั่นใจว่าคุณญิงสามารถที่จะนําทีมพลิกเกมได้ไม่ยากผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้นําที่ดีได้ไม่ใช่มาเชียร์ลูปนะในเมื่อผมทําได้ DNA ผมก็ต้องทําได้แล้วผมคิดว่าพี่น้องคงได้เห็นภาพที่ลูกสาวนายทักษิณก็คือองค์อิงได้อ,าาอัาโสต์ลงอินสตาแกรมภาพที่นายทักษิณได้ลงเล่นสระน้ำพร้อกับยกดัมเบล บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งความแข็งแรงของตัวเองในวัย74ปีแต่ประเด็นปัญหามันนิดเดียวฮะเนื่องจากว่าเขาคือนักโทษที่ได้รับการพักโทษกรณีพิเศษเพราะอายุมากและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คะแนนที่ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยประเมินออกมาได้9คะแนนจากคะแนนเต็ม20ถ้าเกิดเขามีปัญหาเยอะนะฮะทั้งกินทั้งใส่เสื้อผ้า ทั้งอาบน้ําทั้งแปรงฟันทั้งใช้ห้องน้ําทั้งขึ้นลงบันไดทั้งลุกจากเตียงเดินไปเดินมาแม้แต่การอุจจาระปั้นการปัสสาวะมันบ่งบอกว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และด้วยหลักการการพักฟื้นกรณีพิเศษหรือการพักโทษกรณีพิเศษเขาให้มาพักโทษเพราะหลักมนุษ,ษยธรรมให้มาใช้ชีวิตบ้านปลายกับครอบครัวภาษาชาวบ้านคือให้มาตายที่บ้านเพื่อไม่เป็นภาระราต่อเรือนจำ แต่การที่โพสภาพออกมาแบบนี้บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งความแข็งแรงผมบอกไ้เลยนะครับว่าพวกคุณกําลังฆ่าคนที่ช่วยเหลือพวกคุณเพราะพวกเขาประเมินคะแนนต่ำกว่าความเป็นจริงคณะกรรมการพิจารณาพักโทษกรณีพิเศษก็ต้องรับผิดชอบรวมไปถึงรัฐมน,นตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ต้องรับผิดชอบก็แสดงว่าพวกคุณขอให้ชาเอาตัวรอดคนอื่นตายชาติมัน แต่ยังแน่นอนผมนอกเตือนพวกคุณนะครับว่าการที่พวกคุณท้าทายกฎหมายเนี่ยมันไม่แตกต่างจากการท้าทายประชาชนครับปิดสวิตเซธาปิดสวิตแพทองทานปิดสวิตทักษินคนไทยมีกินมีใช้ขึ้นแน่นอนโชว์ภาพพ่องย้อยฟ้าย้อยดินเหรอมึงโชว์ภาพพ่องย้อยกฎหมายเหรอมึงโชว์ภาพพ่องย้อยนางฟ้ากับเทวดาเหรอ มึงโชว์ภาพพองย้อยประชาชนเหรอก็พองมึงบอกป่วยมึงบอกไปบุกโคศกพักเผื่อใครอะ่ะมันแถลงมึงบอกว่ามืออ่ะเป็นคนบอกมันให้มาแถลงข่าวบอกว่าเส้นเอ็นมันเปื่อยยุ่ยแล้วปัจจุบันเนี่ยเส้นเอ็นยุ่ยอะ่ะมันหายยังแล้วยุ่ยยวัวเยี้ยหรือยังแล้วทำไมมึงจึงสามารถในการที่จะว่ายน้ําเล่นดัมเบลได้แบกหลานได้ตั้งสามสี่หลานคำถามก็คือว่าหมอเขายังรักษาอยู่ไม่เจอและบอกว่าออกมาเพื่อนะกดประจำการก่อน หลักนั้นพวกก็ต้องเข้าไปรักษาอ,อ,อีกเพราะว่าเป็นโรคของคนแก่และชราแล้วไม่ใช่หรือแล้วทีนี้มึงมาอวดมึงมาอวดอวดสุกปวดดีปวดปวดอ,วดอ,วดอวด้วนหนีพีมันมึงอวดเยยย้ยฟ้าทา้าประชาชนหรอฮะมึงเยยอยกูเหรอคะมึงเยยอยกูเหรอมึงเห็นกูด่าอยู่ทุกวันทุกเรื่อมันก็เลยเปิดมาเยยประชานชนเหรออ,อ,อีกตุ้งติ้งว่าพ่อมึงชิบหายแล้วก็จะต้องมีการบินไปอีกรอบนึงกับพ่อมึงนี่แหละเออระวังนะ ทำไมคะพี่เมริการระวังนะรอบนี้อ่ะมันจะไม่มีแค่พ่อมึงบินที่นี่ผัวมึงจะได้ไปด้วยอ่ะรอบนี้มึงระวังนะทีนี้จะได้จะไปทั้งพ่อทั้งผัวในที่นี้บินบินดูใบรอบนี้แล้วเข้าดูใบไม่ได้แล้วนะถ้าไมล่ละเอาก ok ็ได้สร้างได้ข่าวว่าไปสร้างเรื่องไว้ที่ดูใบไม่ใช่หรอได้ข่าวว่าไปสร้างเรื่องไว้ที่ดูใบไม่ใช่หรือบินเข้าดูใบไม่ด้ไม่ได้แล้วไม่ใช่หรือยิ่งย้วยสวยสรวยเก๋อ่ะก็ปรากฏว่าเข้าดูใบก็ไม่ได้ไม่ใช่หรืออ้าวนั่นละไปที่ไหนก็ทําแต่เรื่องนะพวกมึงอ ที่อง,งอิงออกมาโพสแ์่ข่าวก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็บอกว่าเป็นภาพาธรรมดาที่โพสด,ดัมเบลเนี่ยเป็นฟองน้ําไม่ใช่เป็นดัมเบลนะแล้วก็เห็นทักษิณนั้นกําลังเล่นกับหลานนะครับแล้วก็บอกว่าต้องขอโทษที่ทําให้เกิดความไม่สบายใจ จำโดเล็กเพราะมันก็คือสองน้ำสีฟ้าอาจจะไม่ได้ซูมหรือเปล่าคือบางที่เราไม่ทราบเลยว่ามันจะสามารถทีกินเป็นจำโดเล็กได้ด้วยเราเลยก็เลยบอกมาได้ว่าเป็น,อนญญญของน้ำดีไหมจะได้ชัดเจนขึ้นเลยคเนี่ยข้อสี่คอเนี่ยมนะว่าตัวว่ายใงไ่บ้างนะ ของเราใชไม่ได้ทำให้เกรงไม่ได้ทาให้เกรงคืว่าแบบอไปเราจะต้องแบบว่าไม่ลบคนพยายามจ้องจับผิดคุณยิงรู้สึกยงไงบ้างครับไม่ใช่ัางแรกนะที่เราจ้องจับผิดไม่เคราวว่าเราเราก็เราก็เป็นธรรมชาติของเรามือนั้แล้วก็ถ้าไม่ชอบถูกใสก็ขอควชวยค่ะแต่วก็ ผ่านมาก่อนหน้านั้นอุคงอิงก็มีการโพสต์รูปของตัวเองกินสปากเกตตี้แล้วเส้นเลอะออกมาลรวบอกว่านี่คือเด็กเสน้นก่อนหน้านั้นอีกมีคนไปคอมเมนต์เรื่องของทักษิณไม่ติดคุกนะก็บอกว่าเป็นนักโทษเป็นเทวดาเหรอนะ,อะทางอุ้งอิงก็โพสต์สวนว่าเป็นนักโทษเทวดาเป็นเป็นที่มาของวาทกรรมนักโทษเทวดาเนะาะวรงเดชกิจพิกรม นะและแกนนําคนอื่นๆนะประชาชนคนอื่นก็ทํามอบขึ้นมาทําการโจมตีนะครับแล้วก็แสดงความไม่พอใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทักษิณชินวัตรแต่ประเด็นที่น่าสนใจเข้าส่งสัญญาณอะไรสัญญาณที่ทักษิณทำเนี่ยนะฮรัเขาเป็นสัญญาณทางการเมืองน,นะครับที่ผ่านมาจตุพรพุมพันธ์เนี่ยบอกว่าทักษิณเนี่ยกลับมารับปากว่าจะมาเลี้ยงหลานแต่ปรากฏว่าไปเลี้ยงหมาแทน เป็นที่มาของทักษิณเนี่ยส่งสัญญาณทางการเมืองกลับมาว่าเขาเนี่ยเลี้ยงหลานไม่ได้เลี้ยงหมาแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองก็ยังคงมีคำสั่งทั้งทางตรงและทั้งทาง,ทง,ทง,ทงอ้อมนะครับให้กับทางรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินทำอยู่นะครับซึ่งการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวนะครับก็เป็นลักษณะ เนะชิงการตอบโต้นะครับซึ่งในตั้งเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่10นะครับเมษายนเป็นต้นไปนะครับสถานการณ์ทางการเมืองก็จะคุกรุ่นหนักขึ้นไปตามเวลานะครับทั้งเรื่องของทักษิณทั้งเรื่องของภาคเพื่อไทย ทั้งเรื่องของเศรษฐาทวีสินและพรรคการเมืองต่างๆทั้ง4กรณีก็จะหนักขึ้นกรุกุ่นขึ้นนะรวมทั้งเรื่องของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับว่าจะยุบยุบกี่พักยุบแล้วจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงต่อไปการเมืองกําลังสนุกนะครับแต่การส่งสัญญาณของทักษิณน,นะเขาส่งสัญญาณว่าเขาเลี้ยงล้านเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับแต่ทักษิณจะเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่เฉลิมจะองเทศก,กาลเชียงใหม่แล้วก็จะอาจจะเปิดบ้านให้คนไป e ฮโลแสดงพลังซึ่งยิ่งทำมากเท่าไหร่เศรษฐกิจกของไทยก็จะตกตกต่ำลงเท่านั้นนะฮะเพราะนักลงทุนและชาวต่างชาติจะไม่กล้าเข้ามาลงทุนเพราะมีทักษิณนะซึ่งเป็นผู้ต้องหานะเป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาที่ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วแล้วก็สารภาพเรียบร้อยแล้วว่าทำการทุจริตคอร์รัปชันและเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยและ เกี่ยวข้องกับรัฐบาลชุดปัจจุบันทําให้นักลงทุนทั้งนอกประเทศและในประเทศขาดความเชื่อมั่นนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ึออ bye. พอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายาดีโรองไา <Why? S 1> ้รีบเอาตัวไปรักษาฉัน14โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำบวดนอนปวดแกงปวดขาใช้อาพิสิทธิ์เล่เหลียมานยาใช้อาพิสิทธ์เล่เหลียมานยา กุมภาโคกลับบ้านสบายใจกุดมไม้ไร้ความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตประชาชนก็บุนไหวคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชนคนจน นักกีี่รมาาาสบายใจพกยาบาหาเม็ดไม่เป็นไรเสฟยาบาหาเม็ดไม่เป็นไรกันไายทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมาน ป่าเขาใหญ่ก็โดนหันเจ้าหน้าที่แสบสันหลกักสอป่อผักไว้ดีนะท่านชัยวัดเขารู้ใตดีนะชาวบ้านเขาตาไวอาคานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิตกฎหมายไรความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตประชาชนก็มุนวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบาย คนตายคือพี่น้องประชาชนประชาชนทำเบื่อชาติคนมีอำนาจ ชาวคอมเมนอยากได้ก็ปูดผีดเส้นแดนรักตูดทับโอนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้เึ่งแผ่นดินมาร่วมกันเถิดที่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน ผูค้คนไทยรักชาติด้วยชีวิตผู้คนไทยรักชาติรักแผ่นดินใครที่ดินทำกินของลูกห้านผู้สืบไปประชาชนทำเวชาคนมีธร